องค์พระวรกายพระพุทธรูปองค์นี้ปั้นโดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระพุทธรูปองค์นี้เมื่อหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในนามของพุทธบริษัทวัดอรุณราชวราราม จะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหนึ่งองค์ เสมือนหนึ่งว่าเราก็ได้ทูลถวายด้วย ในพิธีหย่อน ทองคำลงบนช้อนคันยาว ที่โยงสายสูตร มาที่เบ้าหล่อพระ เททองลงที่เบ้าหล่อพระ พระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถา
ยันตุ โพธิยามุเลสักยานังนันทิวั
ส
ตโน เอ
สาธุ
วังต วัง วิช
สาธุอนุโมทา
โย โห หิชยาสุจยมังคะเลอปราชิตปะสังเคสีเสปทวิโภคะเร
มิ
อภิเสเกสัพพพุทธานังอา คัมปัตโตปโมทติสุนังคา
พุทโธโลเก อุปันโน
ตังสุมัง
พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก
ตังสุป ปา ตัง
ให้ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนา
สุโห ติตังสุขโนสุโมโห โตจะสุยิตังพระมจาริสุปตะทินัง
ราชวรารามในปีนี้ โยมจะได้เห็นภาพ เมื่อ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจถวายผ้าพระกฐิน อาจารย์นันท์ท่านวรชัยท่านสุริรัตน์ ท่านสุกฤตาท่านเรือโทสมคิดท่านธันวดี ท่านนภาพรท่านสัญญาคุณพัฒนิชาทั้งหมดนี้ถวายพระที่สวดมนต์นะ
ธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
วัดอรุณและคณะสงฆ์วัดอรุณได้หล่อเนื้อทองคำและเนื้อเงินทูลถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยซึ่งเป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งในวันนี้